สวัสดีค่ะบริษัท NJ Nurse Service นะคะก็กลับมาพบกับเอิญและสาระดีๆเช่นเคยนะคะก่อนที่เราจะไปฟังสาระความรู้ดีๆนะคะอย่าลืมกด Subscribe Channel ช่องนี้นะคะอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆนะคะเพื่อที่จะได้รับการแจ้งเตือนข้อมูลข่าวสารดีๆเกี่ยวกับสุขภาพและการดูแลตนเองนะคะก็อย่างที่ทราบกันดีนะคะภาวะซึมเศร้าเนี่ยมีแนวโน้มที่จะพบมากขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะอยากจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับภาวะซึมเศร้านะคะภาวะซึมเศร้าเนี่ยก็เกิดจากสารเคมีในสมองนะคะคือทำงานบกพร่องไปก็ส่งผลให้มีความคิดพฤติกรรมการแสดงอารมณ์ความรู้สึกเนี่ยที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะแล้วก็ยังมีปัจจัยอื่นๆด้วยก็มาจากกรรมพันธุ์นะคะหรือว่าการดำเนินชีวิตนะคะเช่นแบบการเลี้ยงดูการอยู่ในสังคมหรือการทำงานที่จะต้องพบเจอปัญหาแล้วก็ไม่สามารถที่จะรับมือจัดการปัญหาได้อาจจะมีภาวะซึมเศร้าได้หรือว่าอาจจะเจอเหตุการณ์ต่างๆในชีวิตที่กระทบกระเทือนจิตใจมากนะคะมันอาจจะเกิดขึ้นกับใครก็ได้ไม่ว่าจะตัวเราเองหรือว่าคนใกล้ตัวทีเนี้ยเราก็ควรที่จะ มีความรู้นะคะเล็กๆน้อยๆที่จะสังเกตตัวเองว่าเอ้ยเราตอนนี้เรามีภาวะ ที่ใกล้เคียงที่จะเป็นซึมเศร้าแล้วหรือเปล่ามีพฤติกรรมอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปที่สังเกตได้หากแบบเราสังเกตแล้วก็มีการจัดการที่ดีขึ้นก็อาจจะทำให้เราเนี่ยใช้ชีวิตได้มีความสุขมากขึ้นหรือว่าถ้ามีอาการที่มันดูแย่ลงเราก็ควรที่จะไปพบแพทย์นะคะเพื่อที่จะขอคำปรึกษาในการรักษาต่อไปวันนี้เอิญจะมาชวนให้ทุกคนนะคะลองสังเกตว่าตัวเองเนี่ยตอนนี้เข้าข่ายหรือว่ามีอาการอะไรที่ใกล้เคียงกับภาวะซึมเศร้านะคะข้อที่1นะคะรู้สึกเศร้าเบื่อท้อแท้นะคะแล้วก็รู้สึกหงุดหงิดง่ายอย่างต่อเนื่องนะคะข้อ2ค่ะเลิกสนใจสิ่งที่ชอบทำมากๆนะคะหรือว่าไม่อยากทำในสิ่งที่เราเคยชอบทำมากๆค่ะข้อที่3ค่ะมีพฤติกรรมการกินที่เปลี่ยนแปลงไปอาจจะเป็นการกินมากเกินไปนะคะหรือว่ากินน้อยลงกว่าเดิมแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงน้ำหนักขึ้นลงที่ผิดปกติมากเกินไปนะคะข้อที่4นะคะมีความผิดปกติในการนอนหลับค่ะอาจจะเป็นการนอนหลับที่ยากมากขึ้นนะคะนอนหลับไม่เพียงพอหรือว่าจะเป็นการนอนหลับมากขึ้นนะคะก็คือหลับนอนยังไงก็ไม่เพียงพอนะคะเหมือนอยากจะนอนอยู่ตลอดเวลาค่ะข้อที่5ค่ะมีพฤติกรรมที่กระวนกระวายตื่นตัวมากเกินผิดปกตินะคะหรือว่ามีอาการเฉื่อยชาไปเลยเสื่องซึมหรือว่าทำอะไรเชื่องช้าไปเลยค่ะข้อที่6นะคะรู้สึกว่าหมดเรี่ยวแรงนะคะไม่มีแรงที่จะทำอะไรแล้วก็ไม่อยากจะลุกขึ้นมาทำอะไรนะคะก็จะสัมพันธ์กับเรื่องการนอนก็คือว่าหลับยังไงก็รู้สึกว่าไม่พอรู้สึกว่าไม่มีแรงไม่มีพลังนะคะข้อที่7นะคะรู้สึกผิดนะคะแล้วก็โทษตัวเองอยู่เรื่อยๆนะคะแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองไร้ค่าค่ะข้อที่8นะคะไม่มีสมาธิในการทำสิ่งต่างๆนะคะหรือว่าไม่มีสติจดจ่อนะคะมีการคิดการตัดสินใจบกพร่องไม่สามารถที่จะ แก้ไขปัญหาในเรื่องง่ายๆได้นะคะข้อที่9นะคะมีความคิดถึงเรื่องความตายค่ะแล้วก็รู้สึกว่าอยากฆ่าตัวตายไม่อยากมีชีวิตอยู่ค่ะก็จบไปแล้วนะคะ9ข้อที่สังเกตพฤติกรรมที่เข้าข่ายภาวะซึมเศร้านะคะเอิญก็อยากให้ทุกคนเนี่ยลองนำเอาไปสังเกตนะคะไม่ว่าจะเป็นตนเองหรือว่าคนรอบข้างนะคะเพื่อที่เราจะได้ดูแลตัวเองให้มีความสุขมากขึ้นนะคะก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะใครที่ชอบก็สามารถกดไลค์หรือว่ากดแชร์นะคะให้กับคนใกล้ตัวได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกด Subscribe Channel ช่องนี้นะคะอย่าลืมไปติดตามทางช่องทางอื่นๆของ NJ Nurse Service นะคะสำหรับวันนี้เอิญต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
NJ Nurse Service จัดหาพยาบาลรับเฝ้าไข้ ดูแลผู้สูงอายุที่บ้านและโรงพยาบาล